Your move.
Draw Charge and draw
ราชตำนานราชันมังกรมีพลังชีวิต5หน่วย gauge เพิ่มมา1จั่วได้เทพมังกรไร้ใจ มาทันเป็น skill double attack จะรอดไปได้ไหมนะ
Eternal สปาร์ทัน
ไรแล้วก็ดึง formation move double sword ไปช่องกลางเฮ้ย
นี่ถ้าอย่างนั้นขยี้ Double Surge ให้กระจุยและโจมตีอีกครั้ง
ไร
เฮ้ย
โล่แห่งมังกรฟ้า
The movement.
สามารถป้องกันการโจมตีทั้งสองครั้งของสปาร์ทันได้อย่างงดงามเลยล่ะค่ะสำเร็จ
จั่วครั้งแรกได้ Thousand Rapier
ยังไม่ใช่
เอ๊ะ
Charge and draw
จั่วครั้งที่สองได้ Dragonic Grimoire
เยี่ยมเลย ถ้า monster ใบนั้นโผล่มาแล้วก็
จั่วได้โล่แห่งมังกรเขียวโล่แห่งมังกรขาวแล้วก็ Iron Chain Dragon
สำเร็จ
Iron Chain Dragon เหรอ
ขอ Iron Chain Dragon ไปช่องซ้าย
จะให้มัดตัวไหนดี
ฉันจ่าย2 gauge นายช่วยมัดเจ้าหมอนั่นเอาไว้ให้ทีนะ
หมอนั่น แต่ตัวยักษ์นั่นใช่ไหม
อ้าวฝากด้วยล่ะ
ช่วยไม่ได้นะ Mystic Chain
monster ที่โดนโซ่นี้เข้าไป defense จะลดลงไป 3,000 ตามจำนวน gauge ที่จ่ายไป และ skill นี้จะส่งผลจนจบ turn ค่ะ หรือก็คือตอนนี้สปาร์ทันมี defense แค่ 2,000 เท่านั้น และถึง Iron Chain Dragon จะถูกทำลายไปผลของ skill ก็ยังคงอยู่
เยี่ยมโจมตีใส่สปาร์ทันเลย
นี่สปาร์ทันผู้แข็งแกร่งจะเสียท่าให้ monster size หนึ่งที่มี power แค่ 3,000 อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ไม่มีทางไรมังกรไร้ใจ
ถ้างั้นเอามัดนี่ไปกิน
แต่ว่าก็ฟื้นมาได้ด้วย soul
เริ่มตอนนี้ละ
จัดให้ ทะลวงให้ทะลุ ริวแรมบังเกอร์
นี่
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าเป็นจริง จากการที่ Duel Seeker สปาร์ทันถูกทำลาย นักสู้โทโรโรคิจะต้องเสียพลังชีวิต 5 หน่วยจาก skill Light Link หรือว่านี่จะเป็นชัยชนะของนักสู้กาโอ
ยอดเยี่ยมจริงๆมิคาโดกาโอ
ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โค
ว่าไงนะ
Duel Seeker ร่างพัฒนาขั้นสุดท้าย
ร่างพัฒนาขั้นสุดท้ายเหรอ
เทพเอ๋ยจงจุติ Duel Seeker Tempest Enforcer เมื่อ Duel Seeker สปาร์ทันถูกทำลาย จะสามารถ call จากมือได้ และผลจากการ life link ก็จะหายไปด้วย ร่างนี้ต่างหากคือร่างที่ยอดเยี่ยมที่สุด Duel Seeker ก็คือเทพ และการสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นก็คือหน้าที่ของเทพเจ้า
ตอนมัตสุริยันที่ใช้สร้างปาฏิหาริย์
ไม่จริงอะ
และไม่ใช่แค่นั้น ปัญหาคือ power กับ defense ของเจ้านี่
12,000 อย่างนั้นเหรอ
แต่ก็แลกด้วย Life Link Lose หรือก็คือเมื่อ monster ตัวนี้ตายก็จะแพ้การต่อสู้นี้ทันที
ไม่มีทางที่ Duel Seeker Tempest Enforcer จะถูกทำลายได้ ชีวิตของพวกเราทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวกัน มิคาโดกาโอ อยู่ต่อหน้าเทพเจ้า เจ้ายังจะขัดขืนอีกเหรอ
ของมันแน่อยู่แล้ว การต่อสู้ยังไม่รู้ผลสักหน่อย
แต่จะสู้ยังไงล่ะกาโอ ฮะ
ใช้เปลวไฟส่องสว่างท่ามกลางความมืดเป็นแสงสว่างส่องประกายในหัวใจของผู้คน ลูกพี่เจ้าสุริยันปรากฏตัวแล้ว
ปรากฏตัวแล้ว
อ๋อ ทำไมนายถึงรู้ล่ะ
หมอนี่เป็นน้องชายของลูกพี่โยตะจริงๆด้วย ตอนนั้นฉันอยู่ป.4 และต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะว่าขาหัก
ใช้เปลวไฟส่องสว่างท่ามกลางความมืดเป็นแสงสว่างส่องประกายในหัวใจของผู้คน ลูกพี่เจ้าสุริยันปรากฏตัวแล้วแค่ระเบิดเลย พี่ครับตอนต่อไปล่ะ
อย่าเพิ่งเร่งนักสิกาโอ
อะ คุณแม่กับฮานะละมั้ง
ลูกพี่โยตะขอผมอ่านลูกพี่เจ้าสุริยันตอนต่อไปหน่อยสิ
อย่าเอ้ย
อันนี้ใครอ่ะ น้องชายฉันเองอ่ะชื่อว่ากาโอ น้องชายเหรอ
นายเองก็ชอบลูกพี่เจ้าสุริยันที่พี่โยตาวาดเหมือนกันเหรอ
เดี๋ยวเถอะนะกาโอมันเสียมารยาทนะคนคนนี้น่ะเขาชื่อเกนมาคุง
เกนมาคุง
กาโอ นายถามฉันว่าชอบลูกพี่เจ้าสุริยันไหมใช่หรือเปล่า
อ๋อ
ชอบสุดๆไปเลยล่ะ จะไม่ยอมให้ใครมาชอบมากกว่าฉันแน่นอน
โอ้
Your move
จั่วครั้งแรกได้จักรพรรดิมังกรสลาตันทันเดอร์ทอร์นาโด
ส่งทันเดอร์ทอร์นาโดจากมือลงสู่ drop zone วายุมารสลาตันทำงาน
แล้ว
โอ้โห เท่านี้ดราโกนัคคอก็ถูกทำลาย แบบนี้โอกาสชนะของนักสู้กาโอก็ริบหรี่เต็มทีแล้ว
มีคาโดกาโอ แบบนี้แล้วยังจะสู้ต่ออีกเหรอ
ฉันในตอนนี้คือลูกพี่เจ้าสุริยัน จะไม่หนีไม่ซ่อนไปไหนทั้งนั้นละ
งั้นฉันก็จะไม่ปราณี อาเรสครัชเชอร์ไอ โจมตีใส่กาโอ
ไร โล่แห่งมังกรเขียว
เฮ้ยเกือบไป
Double Attack
อะไรนะ
สวาย
ไร โล่แห่งมังกรขาว
อะไรกันล่ะเนี่ย ยังมีเวทมนต์สวนกลับอยู่อีก โล่แห่งมังกรขาวทำให้การโจมตีของ Tempest Enforcer ที่มีอยู่ 3 critical สร้างความเสียหายให้พลังชีวิตแค่1หน่วยเท่านั้นค่ะ
ยังไงก็รอดมาได้แล้วนะ
Triple Attack
Triple Attack อย่างนั้นเหรอ
ไร
ไม่เคยมีมาก่อน Duel Seeker Tempest Enforcer มี skill ต้องห้าม อย่าง Triple Attack อยู่ด้วยล่ะค่ะ กาโอจัง พี่กาโอสู้เขานะคะ
ว้าว ว้าวว้าว
The Move It นี่กาโอ ไม่เป็นไรนะ กาโอ
ดรัมไม่ต้องเป็นห่วงไป การต่อสู้ยังไม่จบ
กาโอ
ที่ฉันยังสู้อยู่ได้ตอนนี้ก็เพราะเพื่อนๆในทีมมาดูโซนแล้วยังไงล่ะ กาโอ formation จะสู้โดยเปิดช่องกลางเอาไว้เสมอ แล้วก็เพราะแบบนั้น deck ของฉันเลยมีการเวทมนต์ที่ใช้ป้องกันอยู่มากเป็นพิเศษ
กาโอ
เพราะงั้นแล้ว พวกเรายังไม่แพ้ศึกนี้หรอกนะ
แปลว่า นี่เป็น deck ที่พวกบางคุกจัดขึ้นโดยเชื่อมั่นในชัยชนะอย่างนั้นสินะ แต่ตัวเรา ที่เป็นถึง buddy กลับเทียบกับ buddy ของเกนมะไม่ได้เลยสักนิด ทำประโยชน์อะไรให้กาโอไม่ได้เลย อยากจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้
ยังนายไม่มีสิทธิ์จะใช้ชื่อลูกพี่เจ้าสุริยัน
ทำไมล่ะ
เพราะว่าโทโดโรคิเกนมะคนนี้คือลูกพี่เจ้าสุริยันตัวจริงยังไงล่ะ
ว่าไงนะ
นายคนนั้น คือเด็กเมื่อตอนนั้นจริง ๆ ด้วย
รุ่นพี่โทโรโรคิคือลูกพี่เจ้าสุริยันเหรอ นี่มันยังไงกันแน่นะ
ฉันรู้เหตุผลที่ลูกพี่เจ้าสุริยันถูกวาดขึ้นมา ลูกพี่โยตะ เคยบอกผมเอาไว้นี่นะ เหตุผลที่ว่าลูกพี่เจ้าสุริยันขึ้นมาน่ะ เพราะมีคนที่อยากจะให้อ่านและจะได้แข็งแกร่งขึ้นมาใช่ไหมล่ะ อ๋อ ก็หมอนี่น่ะอ่อนแอจะตายไปถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมจะปกป้องเขาเอง เอ๊ะงั้นฝากด้วยก็แล้วกันนะเกนมาคุงช่วยเป็นลูกพี่เจ้าสุริยันของกาโอให้ทีนะ เอ๊ะ เราน่ะเหรอลูกพี่เจ้าสุริยันน่ะ
ขอโทษนะจ๊ะกาโอจัง วันนี้แม่มารับช้าหน่อย นี่เธอเกนมะคุงใช่ไหม
คุณแม่ของลูกพี่โยตะ ตั้งแต่วันนี้ผมคือลูกพี่เจ้าสุริยัน
ลูกพี่เจ้าสุริยัน
ลูกพี่โยตะไว้ผมจะมาใหม่นะ ลูกพี่โยตะยอมรับในตัวฉัน ว่าฉันคือลูกพี่เจ้าสุริยัน
นี่รู้จักพี่ด้วยอย่างนั้นเหรอ
และรู้ว่าลูกพี่เจ้าสุริยันถูกวาดขึ้นเพื่อให้คนอ่อนแออย่างนาย รู้สึกอยากจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แต่ว่า ลูกพี่เจ้าสุริยันตัวจริงนั้นน่ะมีแค่โทโดโรคิเกนมะคนนี้เท่านั้น ยังเร็วไปที่นายจะใช้ชื่อลูกพี่เจ้าสุริยันตอนนี้ต่อหน้า Duel Seeker Tempest Enforcer สิ่งที่รอนายอยู่มีแค่ความพ่ายแพ้
กาโอ
คนแบบนายไม่สามารถเป็นแสงสว่างคอยนำทางให้โลกใบนี้ได้หรอก
เป็นแสงสว่างนำทางให้โลก
คนที่แข็งแกร่งอะไม่ใช่แค่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดแต่ต้องยืนอยู่เพื่อทุกคน
ยืนอยู่เพื่อทุกคน คนที่สามารถขัดเกลาตัวเองจนสูงส่งขึ้นได้ก็จะยืนอยู่บนจุดสูงสุด
เป็นความอบอุ่น
เป็นแสงสว่างนำทางให้โลก
เหมือนกับดวงตะวัน ในที่สุดก็จำคำพูดของลูกพี่เจ้าสุริยันได้แล้วสินะ และนั่นก็คือสิ่งที่เป็นเครื่องชี้นำชีวิตของฉันมาตลอด
รุ่นพี่โทโดโรคิ นั่นไม่ใช่สิ่งที่พี่หรือลูกพี่เจ้าสุริยะต้องการหรอกนะ
ว่าไงนะ
กลับมาแล้วพี่ครับ
ผมรู้แล้วล่ะลูกพี่โยตะ
ฮะ
อ๋อนายรู้อะไรเหรอ ประโยคนี้ไงเล่าคนที่แข็งแกร่งน่ะไม่ได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุด คนที่สามารถขัดเกลาตัวเองเพื่อคนอื่นจะได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุด เป็นความอบอุ่นเป็นแสงสว่างนำทางให้โลก เหมือนกับดวงตะวัน นายชอบประโยคนี้งั้นเหรอ ก็แปลว่าผู้แข็งแกร่งที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดจะต้องคอยปกป้องคนที่อ่อนแองั้นสินะ งั้นผมก็จะแข็งแกร่งขึ้น และก็ปกป้องคนที่อ่อนแอ นี่ก็คือหน้าที่ของลูกพี่เจ้าสุริยัน เดี๋ยวนะเกนมาคุงนั่นน่ะคือ
ฮะพี่ครับเป็นอะไรไป ทำยังไงดีพี่เขาพี่โยตาเขา
นายถือนี่ไว้หน่อยนะเดี๋ยวฉันจะไปตามหมอ ไม่เจ็บสักนิด ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ ให้เหมือนกับลูกพี่เจ้าสุริยัน
พี่เคยบอกกับผมไว้ การจะเป็นลูกพี่เจ้าสุริยัน ไม่ใช่การยืนอยู่เหนือคนอื่นๆ
ว่าไงนะ ถ้างั้นก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นหน่อยว่ามันหมายความว่ายังไง ลูกพี่เจ้าสุริยันที่ลูกพี่โยตะพูดถึงมันเป็นแบบไหนกันแน่
ผมจะชนะแมตช์นี้เพื่อพิสูจน์ให้รุ่นพี่เห็นเอง
แล้วมันมีทางชนะได้ด้วยเหรอ เราเองก็มีสิ่งที่ควรจะทำในฐานะบัดดี้ของกาโออยู่ด้วยไม่ใช่หรือไงกัน
โย
ฉันไม่มีทางเข้าใจผิดไปได้ ใช่หรือเปล่าลูกพี่โยตะ เชิญเลย เอาแล้วก็นี่นะไม้ค้ำของนายไม่ต้องใช้แล้วล่ะพรุ่งนี้ผมก็กลับบ้านได้แล้ว <laughs> ยินดีด้วยนะเกนมาคุง แต่ว่าแบบนี้ผมก็อดอ่านลูกพี่เจ้าสุริยันตอนต่อไปเลยนะสิ ไม่ต้องห่วงหรอกฉันวาดเอาไว้แล้วล่ะ ลูกพี่โยตะ อ่านเสร็จแล้วก็เอามาคืนด้วยก็แล้วกันนะเพราะว่ากาโอเขาก็รออ่านอยู่เหมือนกันนะ ให้ผมอ่านก่อนกาโออีกเหรอแฟนพันธ์แท้อันดับหนึ่งของฉันน่ะก็คือเกนมาคุงนะ เพราะงั้นฉันก็เลยอยากให้เกนมาคุงได้อ่านเป็นคนแรกน่ะ ลูกพี่โยตะ แทนคำขอบคุณช่วยรับเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ว่านี่มันของสำคัญของนายนี่ ผมเลยอยากให้ลูกพี่โยตะเก็บมันเอาไว้น่ะ เข้าใจแล้วล่ะ ขอบใจมากนะ การ์ดใบนั้น หมัดสุริยัน Sunshine Impact
กาโอจัง
นั่นมันสุดยอดการ์ดหายากสมัยพระเจ้าเหามาแล้วค่ะ
ไอเทมใบนั้น หมัดสุริยัน Sunshine Impact น่ะเมื่อสวมใส่มาแล้วใช้ link attack คู่กับ buddy monster power ของมันก็จะ
ไม่สิ้นสุด
ไม่สิ้นสุด
เอ๋ไม่สิ้นสุดเหรอ
ตอนนี้เจ้าพวกนั้นก็ไร้เทียมทานแล้วล่ะ
ไปลุยกันคู่หู
เดี๋ยวรอก่อนสิ
ดวงอาทิตย์น่ะไม่ได้มีไว้ให้แงนมอง เฮ้ยเฮ้ย ย่าเฮ้ย
ดวงอาทิตย์น่ะไม่ได้มีไว้ให้แงนมอง ไม่ว่าใครก็มีดวงอาทิตย์อยู่ในจิตใจกันทั้งนั้น และผู้คนก็ไม่ควรรอให้ลูกพี่เจ้าสุริยันมาปกป้อง แต่ควรจุดไฟในหัวใจขึ้นมาแล้วกลายเป็นลูกพี่เจ้าสุริยัน ทำไม ฉันถึงได้เข้าใจผิดไปได้ ลูกพี่โยตะ อ๋อ
เกนบะคุง
ลูกพี่โยตะล่ะ
เมื่อเช้านี้
ที่เราลืมคำนั้นไป เพราะมัวแต่เศร้ากับการจากไปของลูกพี่โยตะอย่างนั้นเหรอเนี่ย
โย
ลวงให้ทะลุ ลูกพี่เจ้าสุริยัน
ริวแรมบังเกอร์
สันชัยอิมแพค
เกมเป็น วินเนอร์ วิคาโดกา
โอส ขอบพระคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
ปาฏิหาริย์ค่ะพูดได้คำเดียวว่านี่คือปาฏิหาริย์ชัดๆสามารถเอาชนะนักสู้โทโดโรคิเกนมะจากทีมเซฟูไคที่เป็นแชมป์ ABC คัพปีก่อนได้สำเร็จจะไม่เรียกว่าชนะได้ด้วยดวงอีกแล้วนักสู้มิคาโดกาโอจากทีมบาดูโซเลคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามประลองแห่งนี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ
ลูกพี่โยตะ ลูกพี่ช่วยให้ผมคิดได้สินะ ว่าผมเข้าใจผิดมาโดยตลอด
ฮะ
เกา นายแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ นายนี่แหละคือลูกพี่เจ้าสุริยันตัวจริง
ฮะ
เมื่อตอนที่มีคนที่ทำให้ฉันนึกสงสัยในพลังของตัวเอง เมื่อตอนที่มีคนที่สามารถมอบความปราชัยให้กับฉันได้ ฉันก็ตัดสินใจแล้วว่าจะขอสละตำแหน่งลูกพี่ ผู้แพ้อย่างฉัน ไม่มีคุณสมบัติจะใช้ชื่อลูกพี่เจ้าสุริยัน
มันไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ เพราะไม่ว่าใครก็เป็นลูกพี่เจ้าสุริยันได้
ไม่ว่าใครก็เป็นได้อย่างนั้นเหรอ
อย่าบอกเชียวล่ะว่าดวงอาทิตย์ในหัวใจของรุ่นพี่โทโดโรคิมันมอดไปหมดแล้วพี่โยตะที่อยู่บนสวรรค์เอง ก็คงจะคิดแบบนี้เหมือนกัน
<laughs> วันนี้ฉันแพ้แล้ว มิคาโดกาโอ
<laughs>
กาโอจัง
สุดยอดเลยกาโอคุง สมชายชาตรีจริงๆ
เหลือเชื่อเลยฮะ หมอนั่นยังแข็งแกร่งได้อีกเรื่อยๆ
แต่ท่าทางจินจะดีใจนี่นา
แค่ดูการแข่งอันแสนดุเดือดของ ABC ครับของปีนี้ก็ทำเอาเหนื่อยได้เลยนะเนี่ย เนาะรู้สึกเหมือนจะลืมอะไรบางอย่างไปสนิทเลยอะ สงสัยจะคิดมากไปเองละมั้ง
เอาละจะกินให้เต็มที่เลย
แด่ตำแหน่งเจ้ายุทธภพ ABC ครับของทีมบาดูโซเล ทุกคนมาฉลองกัน
ชนแก้วทำไมเทสึยะกับแอสโมไดถึงได้มาด้วยเนี่ย
อย่าคิดมากเลยนะโย
สมแล้วที่เป็นเทสึยะนี่สิชายที่เหมาะกับตำแหน่งราชาโลกปีศาจ
พี่กาโอคะมีแขกมาหาแน่
ฮะ
รุ่นพี่เทโรโรคิ
ฉันเอาไอ้นี่มาคืน
อ๋อต้นฉบับลูกพี่เจ้าสุริยันนึกถึงเมื่อก่อนเลยอะ
ขอโทษด้วยที่ยืมไปแล้วไม่ได้เอามาคืน
ยืมแล้วไม่ได้คืนเหรอ
ตอนอยู่โรงพยาบาลก็ไม่เคยถามที่อยู่กันเอาไว้เลย ขอโทษด้วยนะ
มันช่วยไม่ได้นี่ครับยังไงซะตอนนี้ก็เข้ามาก่อนสิครับ แม่ครับรุ่นพี่โทโรโรคิเขามาทานข้าวด้วยนะครับ
ฉันอยากจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับกาโอให้ได้มากกว่านี้ ในฐานะบัดดี้เราอยากจะแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่ง แข็งแกร่งขึ้นอีก